ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับทั้งต้นทางและก็ขอสวัสดีนักเรียนปลายทางที่รักทุกคนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันวันนี้สดนะครับ ชั่วโมงที่แล้วอาจจะไม่สดนะ เนื่องจากว่าครูมีภารกิจ หลายอย่างด้วยกันนะครับท่าน ก็จะมีทั้งสดแทรกกับมีเทปบ้างแต่ก็เนื้อหา ก็สัมพันธ์กันไป ถ้านักเรียนตั้งใจดูติดตามชมโดยเฉพาะปลายทางก็เหมือนเดิม เหมือนกับได้ดูเทปนั่นแหละดูสดก็เหมือนดูเทปนะครับ ถ้าวันนี้ครูกลับมาก็ ขออนุญาตสอนสดนะครับเป็นการปิด ชั่วโมงสุดท้าย ของบท ที่ 4นะครับ เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เป็นเรื่องใหม่ละนะท่านก็ครูมาก็มาสรุปให้ฟังนะครับ ที่ผ่านมาในบทที่4เนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้าง เป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ ปริมาณสัมพันธ์ นักเรียนคงได้ยุ่งอยู่กับปริมาณ หลายอย่าง ปวดหัวอยู่กับมันนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีแค่กี่อย่างเองปริมาณที่ว่า มี ปริมาณที่ชั่งได้มีหน่วยเป็น กรัมเป็นกิโลกรัมก็ว่าไปใช่ไหมครับปริมาณที่วัด ปริมาตรเชิงปริมาตรได้ก็เป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรลูกบาศก์เดซิเมตรเป็นลิตรเป็นมิลลิลิตรก็ว่าไปนะครับ3ปริมาณที่อยู่ในรูปของ แก๊ส ก็วัดเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับรูปแบบของแก๊สนั้นก็จะมี อยู่2ลักษณะนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับโมลเนี่ยแก๊สนั้นจะต้องวัดที่ อุณหภูมิและความดันเท่าไหร่ ที่ เรียกว่าอุณหภูมิและความดันมาตรฐานใช่ไหมครับเรียกว่าเป็นที่ STP ที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสนะครับความดัน1บรรยากาศ นะครับแต่ถ้าเป็นแก๊สที่ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องโมล นะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับกฎทางเคมีของ อะโวคาโดแก๊สที่มีปริมาตรเท่ากันจะมี จำนวนโมเลกุลเท่ากันหากว่า มันมีอุณหภูมิและความดันเดียวกันไม่จำเป็นต้องเป็นที่ STP เสมอไป นะครับ เราเริ่มต้นบทนี้ด้วย มวลอะตอมใช่ไหมครับ มวลอะตอมคืออะไรมวลอะตอมเป็นมวลเปรียบเทียบ ก็มาที่มวลโมเลกุล มวลโมเลกุลก็คือการเอามวลอะตอมมารวมกันเข้าเมื่อธาตุเกิดเป็นสารประกอบ ใช่ไหมครับ มวลโมเลกุลก็เป็นมวลเปรียบเทียบ จากนั้นก็ในทางเคมีก็ได้กำหนดหน่วยโมลขึ้นมา โดยให้ ความหมายของสารใดๆในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นสารอะไรก็ตามนะครับ1โมลของมันเนี่ยจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ เลข อะโวคาโดคือเลข 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาค เมื่ออนุภาคเป็นอะตอมเป็นโมเลกุลเป็นไอออนเป็นอิเล็กตรอน เป็นโปรตอนเป็นนิวตรอนหรือเป็นอนุภาคใดๆก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโมล แล้วสารที่ นำมา หาจำนวนอนุภาคได้เลข 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 นั้น มันสัมพันธ์กับมวลอะตอมของมันใช่ไหม ถ้าเป็นธาตุเนี่ย โซเดียมมวลอะตอม 23 ต้องชั่งมาเท่าไหร่จึงจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับเลขอะโวคาโด ไม่เราต้องชั่งมากี่กรัมเพื่อให้มีจำนวนอนุภาคเท่ากับ เลขอะโวคาโด 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โซเดียม